อ่านะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนการห่อหุ้มแบตนะครับตอนนี้ผมก็ได้หุ้มเปลือกชั้นนอกอ่าเปลือกชั้นในเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่โดยใช้แผ่นฉนวนนะครับไม่รู้เขาเรียกแผ่นอะไรนะครับก็หุ้มด้านในไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับด้านนอกนะครับก็จะหุ้มด้วยท่อหดอ่าแบบนี้นะครับสีฟ้าสีน้ำเงินที่คุ้นหูคุ้นตากันนะครับแบบนี้ก็มีขายนะครับเมตรละไม่กี่บาทนะท่อหดแบบนี้นะครับเมตรละ ก็ตามแต่ขนาดนะครับยิ่งขนาดใหญ่ก็ราคาสูงขึ้นแต่ก็เมตรละไม่ถึงร้อยนะครับไม่ไม่ถือว่าแพงเท่าไหร่นะครับ ส่วนเจ้าฉนวนชั้นในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่แผ่นละน่าจะยี่สิบกว่าบาทนะครับความหนา ศูนย์จุดห้า มิลนะครับนี่ ก็ ที่ใช้ตอนนี้ก็คือประมาณใช้ไปทั้งหมดสองแผ่นนะครับนี่ที่ใช้ไปก็หุ้มได้พอดีเลยนะครับนี่ใครจะหุ้มฉนวนชั้นในแบบนี้หรือไม่หุ้มก็ได้เอาท่อหดหุ้มเลยทีเดียวก็ได้นะครับนี่แล้วแต่คนทำนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับทำการใส่ท่อหดนะครับ อ่าทีนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการปิดตูดนะครับก็จุดเนี้ยนะครับจะเป็นจุดที่ต้องเก็บงานยากที่สุดนะสำหรับผมนะครับคนอื่นไม่แน่ใจนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีกันนะครับ ผมก็จะเป่าให้มันร้อนแบบนี้เลยนะครับ อ่าจากนั้นก็ปุ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับ ทับไว้แบบนี้เลย นะเดี๋ยวเรามาดูผลว่าทำแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับย้ำอีกทีนะผมไม่ได้ประกอบแบตเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นอาอาจจะทำได้ไม่สวยมากนะครับนี่นะแต่แค่นี้ก็ พอใจแล้วแหละนะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวรอเย็นสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับอย่าเป่าร้อนมากนะครับนะเทคนิคก็คือนี่นะครับเราอย่าเป่าแช่นานจุดใดจุดหนึ่งนะครับต้องเป่าให้ความร้อนกระจายไม่งั้นไอ้พลาสติกตรงนี้มันจะขาดออกจากกันเลยนะครับเคยเคยมาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องห่อใหม่นะถ้ามันขาดนะ ต้องระวังด้วย เสียวอยู่เหมือนกันนะครับเสียวขาดเลย นะขาดก็ต้องทำใหม่นะ โอเค นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับว่าออกมาจะเป็นยังไงนะ ปึ๊บ นี่นี่มันก็จะเรียบแบบนี้นะครับ นี่แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับสำหรับผมนะครับถ้าถ้าจะให้ดีนะครับเราก็หาซิลิโคนนะครับมาป้ายไว้นะครับแล้วก็ให้มันเป็นสีขาวไปทั้งหมดเลยตูดมันก็จะแลดูสวยงามนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะส่วนผมก็จะนี่ก็ไม่มีอะไรก็เว้นไว้อย่างนี้แหละนะครับหรืออาจจะหาซิลิโคนมาแปะเพื่อกันไม่ให้น้ำเข้าด้วยนะครับโอ้มีตำหนิหน่อยนึงนี่ตรงนี้ฉีกขาดนะก็ไม่เป็นไรนะครับทำใช้เองนะส่วนด้านสายไฟนะครับ ด้านสายไฟก็ เดี๋ยวทำแบบนั้นแบบวิธีเดิมนะครับส่วนจุดที่สายไฟออกตรงนี้ก็หาซิลิโคนมา อุดไว้หน่อยนะครับเพื่อป้องกันน้ำเข้าแล้วก็ไม่ให้สายมันยกเยกไปยกเยกมานะครับเดี๋ยวสายขาดนะโอเค
อืม
อ่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานประกอบแบตอ่าลิเธียมตัวนี้นะครับเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับนี่ ก็งานประกอบก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ก็พอใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้สวยงามมากมายเหมือนมืออาชีพเขานะครับ อ่าด้านล่างแบบนี้ นะอืม ด้านบนนะครับเดี๋ยวต้องเก็บงานเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับอ่ามีซิลิโคนซิลิโคนมาอ่าแปะกันน้ำไว้หน่อยนึงนะครับ อ่านี่มีช่างแล็กน้อยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าติดสติกเกอร์เพื่อความสวยงามเล็กน้อยนะครับที่เหลือนะครับสายไฟนะครับตรงนี้สายใช้งานเราก็จะเอาเข้าหัวนะครับผมจะเข้าหัวเป็น เอ็กซ์ ที เก้าสิบ นะครับไว้ใช้งานนะครับก็แค่นั้นเองพร้อมใช้งานนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนะครับแล้วอยากสั่งประกอบแบตผมไม่ได้รับประกอบแบตนะตัวนี้ประกอบใช้งานเองนะครับไม่ได้รับงานประกอบแบตย้ำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าถามว่าใช้งบเท่าไหร่เพราะผมก็ไม่รู้เซลล์แบตผมก็มีอยู่แล้วนะครับเป็นแบตโดรนมือสองเอามาประกอบแบตนะครับที่เหลือก็อุปกรณ์การห่อหุ้มเล็กน้อยนะครับถ้าคิดเฉพาะอุปกรณ์การห่อหุ้มเนี่ยนะครับก็อยู่ราคาหลัก สองถึงสามร้อย นะครับไม่กี่บาทนะที่หลักๆที่แพงๆหน่อยก็จะเป็น บี เอ็ม เอส กับตัวเซลล์ของแบตเตอรี่นะครับ บี เอ็ม เอส ที่ใช้นี่ก็ราคาแค่พันประมาณพันต้นๆนะครับไม่ได้ถือว่าเป็นราคาสูงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็น บี เอ็ม เอส ธรรมดาไม่ใช่ไม่ใช่ Smart บี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็เซลล์แบตที่ใช้เป็นเซลล์แบตมือสองนะครับแกะออกจากแบตเตอรี่โดรนเกษตรนะครับเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ขนาดนะครับยี่สิบสอง แอมป์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ ยี่สิบห้า ซี นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับอ่าโอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบนะครับสำหรับอ่าซีรีส์การประกอบแบตลิเธียมตัวนี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ